อุ๊งอิ๊ง แพทองธารเข้าเยี่ยมทักษิณ ทนายเผยอาการไม่ปกติต้องดูแลใกล้ชิด อุ๊งอิ๊ง แพทองธารเข้าเยี่ยมทักษิณ เตรียมแถลงที่พรรคเพื่อไทย 29 สิงหาคม 2566 ทนายเผยอาการไม่ถือว่าปกติต้องดูแลใกล้ชิด 28 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงาน นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เข้าเยี่ยมอดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงพยาบาลตำรวจ ก่อนหนีนักข่าวกลับทันที พร้อมแจ้งจะให้ข้อมูลอาการป่วยทักษิณพรุ่งนี้ 29 สิงหาคม 2566 ที่พรรคเพื่อไทย ช่วงบ่ายวันนี้ 28 สิงหาคม 2566 นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และบุตรสาวของทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมนายวิญญัติ ชาติมนตรี ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณ ชินวัตร เดินทางมาเข้าเยี่ยมอาการป่วยของนายทักษิณที่อาคารมหาภูมิพล ราชานุสรณ์ 88 พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ หลังจากครบกำหนดกักโรคและเปิดให้ญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ลงทะเบียนไว้กับทางกรมราชทัณฑ์เข้าเยี่ยมเป็นวันแรก โดยนางสาวแพทองธารได้เดินทางมาถึงในเวลาประมาณ 12:30 น.ด้วยรถตู้ Mercedes-Benz สีเทาดำหมายเลขทะเบียน วแหวนคไข่ 9999 กรุงเทพมหานคร ก่อนจะนำรถไปจอดที่ชั้นใต้ดินและขึ้นลิฟต์ไปชั้น 14 จากนั้นได้เข้าเยี่ยมเวลาประมาณ 13 นาฬิกาและใช้เวลาเข้าเยี่ยมอาการนายทักษิณประมาณ 40 นาที ก่อนเดินทางกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทั้งที่ได้นัดหมายให้สัมภาษณ์ไว้แล้ว และระบุถึงอาการของนายทักษิณสั้นๆว่า ขอชี้แจงอาการป่วยของพ่อที่พรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้ทั้งหมด ด้านทนายความกล่าวว่าพรุ่งนี้นางสาวแพทองธารจะให้รายละเอียดข้อมูลอาการป่วยของนายทักษิณด้วยตัวเองที่พรรคเพื่อไทย ซึ่งเบื้องต้นอาการของนายทักษิณขณะนี้ไม่ถือว่าปกติยังต้องให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่อดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการร้องขอหรือสั่งการอะไรเป็นพิเศษ ทั้งนี้มีรายงานว่าญาติและบุคคลใกล้ชิดที่แจ้งรายชื่อไว้กับกรมราชทัณฑ์เพื่อเข้าเยี่ยมทักษิณในวันนี้ คือ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายปิฎก สุขสวัสดิ์ สามีของนางสาวแพทองธาร บุตรสาวของนางสาวแพทองธาร นางสาวพินทองทา ชินวัตร คุณากรวงศ์ หรือเอม กรรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคม นายณัฐพงษ์ คุณากรวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SC Asset Corporation สามีของนางสาวพินทองทา นายพานทองแท้ ชินวัตร บุตรชายคนโตของนายทักษิณ นางสาวณัฐิยา ปะวงคำ ภรรยาของนายพานทองแท้ และทนายอีก 3 ราย